เราเดินทางนะคะ ต่อเป็น อี พี สอง เรามาสระแก้วแล้วก็สระขวัญค่ะ พอเข้ามาในบริเวณนะคะ จะเห็นเป็นเหมือนคูคูน้ำอะค่ะ โดยรอบเป็นคูน้ำคันดินนะคะ ทำเป็นขอบ แล้วก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ว่าเราได้ก้าวเข้ามาในพื้นที่ของเมืองศรีมโหสถนะคะ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์และสำคัญในสมัยทวารวดีค่ะขับต่อไปไม่นานนะคะ เราก็มาอยู่ที่สระขวัญค่ะ ป้ายชัดเจนสวยงามนะคะ
อะไรอยู่
แต่ยังไม่มีคำอธิบายใดนะ
นี่คือป้ายสระขวัญ มีป้ายนะครับ ป้ายข้างหน้ามันเขียน บอกเบอร์โบราณสถานเยอะแยะไปหมด
ต่อกันที่สระแก้วนะคะ อยู่ไม่ไกลกัน
ก่อนจะร้อน รีบหลบแดดก่อน
สมัยทวารวดีศรีมโหสถ
คือเมืองศรีมโหสถแหละแนวนี้
ใช่ มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม
อืม แสดงว่าที่นี่เป็นแหล่งศิลาแลงเลยนะเนี่ย
แล้วริมผนังของสระ
อืม
ด้านทั้งสี่ด้านสลักเป็นภาพสัตว์ประปา ขอบสระนะคะ มีลายแกะสลักเป็นรูปสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ มีทางลงนะคะ ทางทิศตะวันตก แต่เดิมนะคะ คาดว่าจุดนี้คงเป็นบริเวณที่มีน้ำซับนะคะ ก็คือเป็นตาน้ำ น้ำจะไม่ค่อยแห้ง ทางทิศเหนือนะคะ ทิศตรงข้ามกับที่เรายืนอยู่เนี่ย ที่ยื่นออกมาเนี่ย มันจะมีรูปแกะสลักเป็นรูปช้างอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีมกรนะคะ ขนาบอยู่สองด้านของ เหมือนที่ยื่นๆเนี่ยเป็นเหมือนปลาลำอะนะคะ เขาบอกว่ามกรเนี่ยเป็นเหมือนสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ คาดว่าในอดีตเนี่ยปลาลำที่ยื่นออกมาเนี่ยจะเป็นที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดิน ซึ่งจะประกอบพิธีกรรมสำคัญอย่างเช่น พิธีกรรมขอฝนนะคะ ผู้รู้ท่านได้กล่าวไว้ว่าท่านว่าว่าจริงเท็จประการใดก็ไม่ทราบได้นะคะ เพียงแค่คาดการณ์ที่เราเห็นอยู่นั่นแหละค่ะ
ดูแล้วมันได้อารมณ์แบบ เหมือนพวก
สวยมาก
เหมือนแอสเท็กเลย
จริงๆจริงๆแล้วน่ามากันมากเลยนะคะเนี่ย
<laughs> มายาอะไรพวกนั้นเลย มันมันใหญ่กว่าที่เคยดูนึกว่าไม่นึกว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ไง
เราไปดูฝั่งนั้นบ้างไหม
อ่าอ่าเลย
อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งรายละเอียดของภาพสัตว์ต่างๆนะคะ
อืม เหมือนกัน
ตามนี้เลย
เออ ขอบที่เหลืออยู่ชัดๆนั่น มันใหญ่มาก เดี๋ยวลงไปได้ครับไปลงทางนู้น นี่เนี่ยเขาแกะสลักภาพเอาไว้หมดเลย
อันนี้เนินดินคันขอบนี่ก็ร่วงลงไปหมดแล้วนะคะ ตรงนู้นยังมีขอบใช่ไหม ทางนี้ไม่มีขอบเลยเดินต้องระวังนิดนึงนะ
อืม
ช้างคู่ นี่ไงช้างคู่เห็นชัดเลย แล้วก็ตัวนี้ก็เห็นชัด
ซูมไปดู เนี่ยเราก็ให้
ช้างหมอบ
ลูกให้หลานมาดูก็เล่นสนุกได้
ทางลงค่ะ
อ่า นี่นี่ก็มีช้างนี่ เหมือนกันเขามี มีรูปช้างเป็นหมู่เลย ให้มองเทียบได้ มีหมู่ช้างเยอะมากเลย
สมัยโบราณเป็นศาสนพิธีกรรมอะไรบางอย่างได้เลยนะคะเนี่ย
อือฮึเอาลุย นี่นี่เป็นทางลงนะไม่มันมันทำเหมือนทางลงเลย
ลงแล้ว
อาจจะเอาไว้ตักน้ำอะไรหรือเปล่าไม่รู้ แต่คงให้ลงแค่นี้แหละจริงๆแล้ว น่าจะสุดที่ขั้นนี้เอามาตักน้ำอะไรสักอย่าง
อ๋อ นี่มองระยะใกล้เป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย โอ้ น่ามากันมากๆเลยเนี่ย ไม่เห็นมีรถสัก
นี่เห็นนี่นี่เห็นชัดว่าเป็นรูปช้างข้างบน
คนโบราณเก่งจังเลยอ่ะ ตัดขอบได้เหลี่ยมขนาดเนี้ย เป็นมุมที่แบบ เจ๋งอ่ะ
เหมือน นี่ให้ดูว่าลึกขนาดไหน
ดูตัวตรงดิ
<laughs> นู่น มิดหัวครับ แน่ห้าหกเมตรต้องมี
อุ้ย น้ำที่เหลืออยู่แค่นี้เองนะคะเนี่ย
<laughs>
เอ๊ะ มันก้นสระ
ขนาดไหน ค่อยๆลงอ่ะไปหาเหลี่ยมที่มันไม่ชันมาก
ก็มากันสองคน
อืม มันคือเกือบถึงเออถึงขอบ น่าจะเป็นเกือบจุดลึกสุดแล้ว นี่นี่ดู หัวเกิน เกินห้าหกเมตรแน่ๆอืม โอ้ มหัศจรรย์
จุดนี้ไงคะที่คาดว่าจะเป็นปะรำนะคะที่ประทับงานพิธีของพระมหากษัตริย์ค่ะ ก็จะเห็นว่ามีมกรนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ หรือว่าตัวเหลานะคะ ขนาบทั้งสองฝั่งเลยค่ะ
ก่อน
<sighs>
ประทับใจไหม
ชอบมาก
อ่า
<laughs> นี่ค่ะ ก่อนลงไปนะคะ ก็จะมี
ไม่
คำอธิบายเป็นป้ายไว้แบบนี้ว่าสัตว์ที่เราเจอ
มีกี่ตัว
ที่ผนังเนี่ยจะเป็นแบบไหน กี่ตัวอะไรบ้างนะคะ
มียี่สิบเก้ากรอบ
มีความสุข เราเองเป็นผู้ใหญ่เรายังตื่นเต้นเลยค่ะ ไหนมีอะไรบ้างคะทางฝั่งนี้
ตัวอะไรไม่รู้ดูไม่ออก
อ่ะ
อันนี้ ตัวประหลาด
<laughs>
มีงวง
สัตว์ในเทพนิยายในปรัมปราพวกเนี้ย
มีช้างสิงห์ช้างช้างนี่มีสิงห์ อันนี้ดูไม่ออกว่าห่มูหรืออะไร
นี อันนี้คือรูปที่เขาจำลองลงมานะคะ
มีงวงด้วย นู่น
จากผนัง ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ โอ้ย Amazing เป็นการปิดคลิปที่มา มาปราจีนได้สนุกมาก เดี๋ยวไป ไปหาของกลับไปทำอาหารหมีกัน จะแวะริมถนนริมทางมีผลไม้หรือมีผักอะไรเดี๋ยวจะแวะซื้อนะคะ งั้นคลิปนี้ไปก่อนค่ะ อ๋อ ยายขายอันนี้ค่ะ อันนั้นอะไรฟักอะไร เอ้ยฟักทองอะไรจ๊ะ
โอ้เนี่ยเหนียวยังเป็นเมยะเช้ายาต้ม ต้มแล้วจิ้มมะพร้าวเนี่ยขูดใส่เกลือหน่อยๆเหนียว
เหรอ ทำสังขยาได้ไหม
โอ้โหเนี่ย
อร่อยเลยใช่ไหม
โอ้กำลังดีเลย
งั้น งั้นเอามาสองลูกเลย เลือกให้หนูแบบประทับใจเลยนะยาย
ประทับใจไม่ต้องกลัว
กดอย่างนี้ป่ะคะ มีเอาอันนี้ไปทอดกระเทียมไหม อืม มันเป็นเนื้ออ่อนไหมคะ แล้วต้องเอาไส้ออกไหมคะ เอาออกนะ ไอ้สวนเองป่ะจ๊ะเนี่ย
จ้าสวนพี่สาวทำกันแล้วทีนี้มันส่งนอกไม่ได้เนาะ
โอ้โหเยอะเลย อ๋อ ใช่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 
มันส่งไม่ได้อ่ะ
อยู่สวยอยู่
โอ้
สวยสดชื่นเชียว สาวๆต้องปิ๊งมากแน่ๆหนูว่าเนี่ย
เนี่ยยี่สิบบาท
มะม่วงอะไรคะ
เขาเรียกทวาย เขาเรียกทวาย
ทวายฟักทองคุณยายแปลงร่างเป็นสังขยาฟักทองนะคะ ปลาแขยงนะคะก็มาทอดกระเทียมค่ะ ไว้ให้พี่หมีพาเที่ยวใหม่นะคะ